ลัคนาราศีกรกฎเช็คดวงการงานกันนะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชาวกรกฎครับมี ดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนการงานโดยตรงครับในเดือนนี้พระอังคารก็ยังอยู่ในเรือนที่ต้องว่าเหน็ดเหนื่อยนิดหนึ่งครับเรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะตึงเครียดหรือว่าบางท่านอาจจะเหนื่อยล้าจากการทำงานพระอังคารมาอ่อนกำลังเช่นนี้มันหมายถึงว่าบางครั้งเรื่องของแรงขับหรือว่าบางอย่างมันกระทบเรื่องของอารมณ์แล้วครับมันไม่นิ่งนะช่วงนี้การงานอาจจะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมนิดหนึ่งเพียงแต่อย่างน้อยอย่างน้อยยังมีตัวช่วยครับพระฤหัสบดีนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในการทำงานงานประจำงานบริษัทครับ ยังช่วยเหลือคุณดีนะครับมอบ หรือว่าโอกาสเรื่องของการงานแล้วก็ความก้าวหน้าแล้วก็ครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปพระฤหัสบดีย้ายมาช่วยเหลือนะครับเรื่องของความเดือดเนื้อร้อนใจต่างๆจะคลี่คลายมาลายหายลงไปนะครับที่สำคัญนะดาวพระพุธก็กลับมาดีกลับมาฟื้นเรื่องของเครือข่าย connection กลับมาดีขึ้นอะไรที่เคยเจรจาสัญญาอะไรไว้เคยติดขัดเคยล่าช้า เดือนนี้ไปจะดีขึ้นนะครับมีโอกาส ได้รู้จักคนมากขึ้นมี connection ที่ดีครับ แล้วก็ใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของธุรกิจเนี่ย ในเดือนนี้ต้องบอกว่า ยอดขายรายได้มันต้องอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนิดนึงครับแต่ทำได้นะเพราะว่าครึ่งเดือนหลังมันมีดาวส่งผลเยอะนะทั้งพฤหัสบดีแล้วก็ดาวราหูมากระตุ้นยอดขายกระตุ้นรายได้เป็นอย่างดีนะครับเรียกว่ามีดวงเกี่ยวข้องกับการค้าขายออนไลน์ทางไกลหรือว่าต่างชาติได้ด้วยนะครับธุรกิจมีโอกาสเห็นช่องทางรายได้พิเศษหรือว่างานเสริมเพิ่มเติมงานใหม่ๆด้วยนะครับโดยเฉพาะก็มีเกณฑ์เรื่องของลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามาเยอะนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเรื่องของธุรกิจกิจการร้านค้ารอฟังข่าวดีได้นะครับส่วนท่านใดที่ว่างงานอยู่หางานทำในเดือนนี้ต้องบอกว่า ก็จะชะลอไว้นิดหนึ่งครับอาจจะไม่ใช่งานที่ถูกใจเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเดือนหน้าชะตาเปิดมีงานทำที่ดีแน่นอนนะครับ ท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีดวงการงานที่ดีเจริญก้าวหน้าครับ ลัคนาราศีกรกฎเช็คดวงการเงินกันครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชาวกรกฎมีดาวพระอาทิตย์นะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโดยตรงครับเดือนนี้สองช่วงเวลาครับช่วงต้นครึ่งเดือนแรกพระอาทิตย์เป็นดวงมหาอุดครับ มหาอุดสูงสุดครับการเงินดีที่สุดเด่นที่สุดในสิบสองราศีและก็เด่นที่สุดในรอบปีครับสัมพันธ์กับเรื่องของการงาน ยิ่งทำงานมากยิ่งได้เงินมากเป็นมหาศาลเท่าทวีนะครับหรือว่าใครทำงานประจำมีเกณฑ์งานใหม่งานเชิงรุกมาวัดความรู้ความสามารถแล้วคุณทำได้รายได้ดีมากๆครับใครทำมาค้าขายเป็นข่าวดีแน่นอน ทำอะไรก็ทำให้เต็มที่หยิบจับเงินก้อนได้เลยนะครับเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรากฐานรากฐานชีวิตด้วยนะครับการเงินดีมากๆครับ ต่อมา ในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวอาทิตย์ย้ายแล้วนะก็ยังเป็นตำแหน่งที่ดีอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ามาอยู่ที่เรือนลาภะมีโชคลาภการเงินการลงทุนหรือว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยมีเกณฑ์ได้เงินเงินก้อนด้วยนะครับเป็นลาภลอยลาภผลให้กับคุณเนี่ย เด่นชัดเจนนะในเดือนนี้ถือว่าการเงินดีมากๆนะครับส่วนของรายจ่ายสภาพคล่องก็ต้องมองว่าช่วงนี้ในเดือนนี้ไม่ได้กังวลแต่อย่างใดนะครับมีอยู่แล้วแต่คุณบริหารได้จากการเป็น ไม่ได้มีปัญหานะครับมี รายได้ดีอยู่แล้ววางแผนให้ดีเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะสร้างเนื้อสร้างตัวได้การเงินดีมากๆครับชาวลัคนาราศีกรกฎครับใครเป็นนักลงทุนสาย ความรู้ความสามารถหรือว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตลอดทั้งเดือนนี้มีโชคลาภการเงินการลงทุนหรือว่าโชคลาภลาภลอยมาอย่างแน่นอนครับรอฟังข่าวดีได้ครับ ท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีดวงการเงินที่ดีเงินไหลนองทองไหลมาเป็นของท่านครับ ลัคนาราศีกรกฎ เช็คดวงโชคลาภกันนะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชาวกรกฎครับมีดาว ในช่วงนี้มีดาวพระอังคารและก็ดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวลาภผลโชคลาภลาภลอยลาภโดยง่ายลาภแบบฟลุกครับ พระศุกร์ในช่วงนี้ยังเป็นดวงมหาอุดครับฉะนั้นลาภลอยแบบฟลุกท่านดีเด่นมากๆครับมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับงานประจำงานบริษัทได้ลาภผลลาภสักการะผลตอบแทนรายได้พิเศษหรือว่าสิทธิพิเศษหรือว่าเป็นตำแหน่งหรือว่าการเงินที่ดีมากๆครับทำงานเต็มที่หรือว่าได้ผลตอบแทนที่ดีมากๆครับ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเช่นนี้นะครับรีบทำเลยนะครับเรื่องงานการค้าขายเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงนี้ถือว่ามีลูกค้าเป็นลาภผลให้กับคุณนะครับรายได้ดีมากๆนะครับเข้ามาเยอะด้วย แล้วก็สายความรู้ความสามารถครับใครเป็นนักลงทุนกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนเก็งกำไร ช่วงนี้ถือว่าทำได้นะครับเพียงแต่ดาวอังคารยังไม่ได้ฟื้นเต็มกำลังนะครับเรื่องของ โชคลาภจากการลงทุนเช่นนี้ก็ดูจังหวะอีกทีนะครับเดือนนี้นะครับก็ยังไม่ได้นิ่งเท่าไหร่ ส่วนท่านใดที่เป็นนักลงทุนสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับเดือนนี้ถือว่ามีโชคลาภเด่นนะครับโดยผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นให้นะครับก็ลอง เรียกว่า ทำบุญกับคนพระในบ้านดูครับจะมีดวงโชคลาภเด่นมากๆครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ส่วนเลขมงคลเสริมดวงโชคลาภก้อนใหญ่เงินก้อนให้กับคุณนั้นคือเลขอะไรนะครับมีพยากรณ์ในคลิปถัดไปนะครับ ท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีดวงโชคลาภก้อนใหญ่ดวงเศรษฐีคนใหม่เป็นของท่านครับ